เมื่อวานนี้นะคะ สุดยอดนักเต้นเลยค่ะ นี่แบบโอ้โห เดี๋ยวดูภาพเลยนะ
แมวมองใช่ไหมคะนี่นี่แมวมองแมวมอง
เดี๋ยวดูภาพใช่ นี่ นี่แบบท่าเต้นจัดมาแบบจัดมาค่ะอีกคนนึงใครอะ เออ นี่ดาวนะคะ ดาวโอ้โห
ดาวดาวสิงโต
เออดาวซินโดรม ไม่นะไม่
ดาวไม่ใช่ดาวไม่ได้ไม่ใช่ดาวหาอะไรนะคะ
เออ เออ ดาวประดับใจ ดาวประดับใจ นี่ค่ะ โอ้โห ก่อนกลับบ้านกันนะคะ เราก็พก energy มา เกินค่ะ เกินนะคะ นี่หน้าตาสดชื่น โอ้โห นี่ไปไหน ไปไหนโลกต้องรู้ ไปไหนโลกต้องรู้ว่าเรามา
อ่าไม่เข้าวิดีโอ
เออ
อ๋อ
ไปไหน ไปไหนโลกต้องรู้ว่าเรามา เราจะมาเก็บเป็นความลับไม่ได้นะ เออ อ่ะขอให้ทุกท่านนะคะ โชคดีเดินทางปลอดภัย
ค่ะ
ทุกเส้นทางที่เราไปนะคะ บุญรักษาพาคุ้มครองขอบคุณค่ะค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ